ดีค่ะโบนัสนะคะ
เฮ้ย
อันนี้อยู่กับ ใคร
ก็ได้
อยู่กับใคร
ไอ้บ้าเอ้ย
อยู่กับเจมส์ เจมส์อะไร
ธรรมดาเกมเฉย
เจมส์อะไร เสียเจมส์วันนี้เขาเสียเจมส์นะคะดูพุงด้วย อย่าเข้าแมวดิ อันนี้อยู่กับหลังมอ กินข้าว เฮ้ยไฟสวยมากเลยอะ เนาะ สวยเนาะ
ๆอืม
เขิน ไม่ได้ถ่ายนานแล้ว ไม่รู้จะพูดอะไรวันนี้แต่งหน้าสวย เนาะวันนี้ไปแคสงาน มีอือด้วย เขินวันนี้ไปแคสงานต้องแต่งหน้าสวย นิดนึง อยู่หลังมอมหาลัยทาน ทำไมต้องเก๊กอะ
เก๊กอะไรวะเฮ้ยเอากล้องไปที่อื่นอาย
เอาไมไอทำไมอะ กินอะไรอะ
เฮ้ยลูกอมกินป่ะ
แล้วก็ไม่กิน ไม่รู้พูดอะไร สวยป้าให้ถ่ายไม่สวยหรอก อยากจะบอกว่า อยากไปมิดไนท์ อยากไปมิดไนท์แค่นี้แหละจบจบจบ จบ ไม่รู้จะพูดอะไรอะแต่อยากถ่ายอะ ไม่รู้พูดอะไรแต่อยากถ่าย หนาวเว้ยเย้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 พุงอะแมวเลยดิ ใส่เสื้อมาตั้งฟิตอยู่ วันนี้ มีคนหาว่าเราศัลยกรรมเว้ย
ได้อ่ะ
เหมือนปะเหมือนศัลยกรรมปะไม่เหมือนเนาะ
ถ้าศัลยกรรมแล้วได้แค่นี้ก็จะกระทืบหมอ
แอบเจ็บนิดนึง มีคนหาว่าเราไปทำศัลยกรรมมาก็ไม่รู้ ว่าจะ เตรียมหนี ไม่รู้พูดอะไรอ่ะแต่อยากอัดอ่ะ อยากอัด อยากให้เห็นหน้า ไม่ได้ใช้300ไม่ได้ใช้ แอปอะไรเลย กั้งเลย
พูดกับโทรศัพท์ได้นะ
หืม
ก็พูดกับโทรศัพท์ได้
ทำไมพูดคนเดียวประจำพูดหน้ากระจกแก้ผ้าแล้วก็เต้นหน้ากระจก
นะ
เฮ้ยหุ่นดีมากเลยนะเว้ยแก้ผ้าแล้วมองหน้ากระจกอะ
อืมอืม
<laughs> ไปแล้วไม่อยากไปเลยว่ะแม่งสวยอ่ะ <laughs> สวยแค่วันนี้แหละ เนาะ
อืม
<laughs> ไปแล้วนะ ไปแล้วนะ วันนี้จะบอกว่าวันนี้เปลี่ยน feel เปลี่ยนสไตล์ มานั่งมอไซค์ ไม่ได้นั่งนานคนระแวงเลยอะ อยากไปซิ่งไม่ได้ซิ่งนานแล้วไปแล้วนะไม่อยากไปดูขนตาด้วยติดขนตามาด้วยเย็ดเคย เขิน
โอ้ย
เขินติดขนตา ไปแล้วบ๊ายบายบ๊ายบายก่อน บ๊ายบาย